เคยไหมครับแอบชอบใครสักคนรู้นะว่าเป็นไปไม่ได้อะแต่ก็ยังชอบเขาอยู่ดี คือก็เสียใจนะผิดหวังนะแบบเหมือนรักเขาข้างเดียวอะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจัดการความรู้สึกของตัวเองไงดีแน่นอนครับว่าคลิปนี้เนี่ยชื่อแอบชอบคนที่เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้คงไม่ได้มาบอกว่าทำยังไงให้เขามาชอบเราเพราะว่าผมจะบอกว่ามันคงเป็นไปได้ยากครับด้วยปัจจัยหลายอย่างที่คุณก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไรและมันก็เป็นเคส by เคสที่มันรับมือได้ยากมันไม่มีวิธีที่ตายตัวครับแต่สิ่งที่คลิปนี้จะมาบอกเนี่ยก็คือวิธีการจัดการกับความรู้สึกตัวเองให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แต่มีความสุขมากขึ้นและก็ยังรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับเขาได้ด้วยก่อนอื่นนะครับที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกให้คุณเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับแต่วันนี้ผมอยากให้คุณมองให้ออกว่าตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ย่อท้อหรือดันทุลังคุณคิดว่าสองคำนี้มีความแตกต่างกันยังไงครับความต่างคือไม่ย่อท้อเนี่ยคือรู้นะว่าสำเร็จได้แน่แต่ว่าต้องพยายามมากกว่านี้ถึงจะสำเร็จแต่ดันทุลังเนี่ยคือรู้นะว่าทำยังไงก็ไม่สำเร็จพยายามยังไงก็ไม่สำเร็จแต่ก็ยังดันทุลังทำต่อไปและถ้าหากคุณคิดว่าคุณอยู่ในโซนของไม่ย่อท้อคุณสามารถปิดคลิปนี้ได้เลยครับแต่ถ้าหากคุณรู้ตัวว่าคุณอยู่ในโซนของดันทุรังดูคลิปนี้ให้จบครับผมอยากจะบอกครับว่าการที่คุณชอบใครสักคนเนี่ยจริงๆแล้วครับคุณไม่จำเป็นต้องครอบครองเขาก็ได้ครับถ้าคุณลองแยกแยะความคิดของตัวเองออกมาดีนะครับคือวันนี้ที่คุณต้องผิดหวังต้องเสียใจกับการที่คุณรักเขาข้างเดียวเนี่ยมันก็เพราะว่าคุณเนี่ยอยากเป็นแฟนกับเขาถูกต้องไหมครับแต่ถ้าหากวันนี้คุณตัดคำว่าแฟนออกไปเลยนะคุณจะเป็นอะไรกับเขาได้บ้างครับเป็นเพื่อนได้ไหมเป็นพี่น้องได้ไหมเป็นคนสนิทได้ไหมมันก็เป็นได้หมดถูกต้องไหมครับแล้วมันดีกว่าไหมครับการที่วันนี้คุณเป็นสถานะอื่นกับเขาแต่คุณยังสามารถมีเขาอยู่ในชีวิตคุณได้แล้วมันจะดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้คุณไม่ต้องไปดันทุลังเพื่อให้เขามาเป็นแฟนคุณและสุดท้ายความสัมพันธ์นั้นมันก็จบลงโดยบางทีเขาอาจจะเกลียดคุณหรือเขาอาจจะไม่ชอบคุณไปเลยก็ได้ผมรู้ครับว่าเรื่องนี้มันยากครับแต่ว่ามันก็มีแต่วิธีนี้ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถหลุดจากเรื่องนี้ออกมาได้ถ้าหากคุณคิดว่ามันยากนะครับให้คุณลองคิดแบบนี้ดูครับว่าเวลาคุณชอบดาราหรือศิลปินสักคนหนึ่งเนี่ยคุณเคยคิดไหมครับว่าคุณต้องเป็นแฟนกับเขาแน่นอนว่าคุณก็ไม่ได้คิดจริงไหมครับคุณก็แค่ชอบเขาโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องรับรู้เลยก็ได้ว่าคุณชอบเขาหรือเปล่าเพราะว่าคุณก็แค่ชอบเขาโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรบางคนบอกเฮ้ยพี่แบบมันไม่เหมือนกันจริงๆแล้วมันเหมือนกันครับสถานการณ์อ่ะมันเหมือนกันมันแตกต่างแค่กับดาราศิลปินนั้นอ่ะคุณไม่ได้คาดหวังไม่ยึดติดแต่กับเขาคนนั้นอ่ะคือคุณยึดติดว่าคุณต้องเป็นแฟนกับเขามันเลยทำให้เป็นแบบนี้ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยครับเราต้องยอมรับความจริงบางอย่างครับว่ามันไม่มีอะไรที่จะสมหวังไปทุกเรื่องหรอกครับไม่ว่าจะคนหล่อหรือไม่หล่อคนสวยหรือไม่สวยคนรวยหรือไม่รวยไม่ว่าคนคนนั้นจะมีโอกาสหรือมีตัวเลือกในชีวิตเยอะแค่ไหนครับมันก็ไม่มีทางที่ทำให้เขาเนี่ยสมหวังทุกเรื่องได้หรอกครับคือมันก็มีผิดหวังกันทุกคนแหละครับคือผมเข้าใจนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะคิดว่า การที่เราชอบเขาคนนี้เนี่ยเราอาจจะชอบใครไม่ได้อีกแล้ว แต่สุดท้ายแล้วครับคุณเชื่อผมไหมครับว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยชีวิตคุณก็จะไปเจอเรื่องใหม่ๆ คุณก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต และมันก็เป็นไปได้ว่าคุณก็อาจจะไปชอบคนใหม่ๆ และไม่แน่ว่าคนที่คุณชอบตอนนี้ถ้าหากคุณรักษาความสัมพันธ์กับเขาไว้ได้เนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษาคุณก็ได้ ในวันที่คุณไปชอบคนใหม่คนนั้น เพราะฉะนั้นความเศร้าความเสียใจวันนี้ครับสุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไปครับเป็นกำลังใจให้ครับเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยครับผมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยครับคงเจอกับปัญหาแบบนี้อยู่ และไม่สามารถรับมือกับมันด้วยตัวคนเดียวได้ อาจจะไม่ใช่คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับแต่อาจจะเป็นเพื่อนของคุณคนใกล้ตัวคุณ หรือคนที่คุณรัก ถ้าหากว่าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักดูครับแท็กเขาใต้คอมเมนต์ให้เขาได้เห็นคลิปนี้ครับผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้ครับ ผมชองคริสครับ